รีบเช็คเจ็ดสัญญาณเตือนของโรคไตที่เราไม่ควรนิ่งนอนใจนะคะ อุ๊ยพี่ปลาตอนนี้คนเป็นโรคไตกันเยอะมากเลย พี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะว่า การที่เราสงสัยหรือมีอาการผิดปกติอะไร เราจะต้องรีบเช็คกันเลยค่ะว่าตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ภาวะที่เป็นโรคไตหรือไม่ แล้วมีอาการอะไรบ้าง มาฟังพี่ปลาเลยค่ะ อาการเริ่มแรกของโรคไต เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นโรคไต เป็นคำถามที่มักจะได้ยินบ่อยๆ คำตอบที่เราใช้วินิจฉัยโรคก็คือ หนึ่ง การซักประวัติจะทราบได้ถึงลักษณะอาการ สอง การตรวจร่างกายจะได้ทราบอาการที่แสดง สาม การตรวจทางห้องปฏิบัติการ คือการตรวจทางห้องแลบได้แก่ ตรวจเลือด ตรวจปัสสาวะ และการเอ็กซเรย์ รวมทั้งการตรวจทางพยาธิวิทยา เช่น ตรวจทางชิ้นเนื้อ การเพาะเลี้ยงเชื้อ เป็นต้น โดยปกติแล้วเราจะต้องเรียนรู้กายวิภาคและสรีระหน้าที่ก่อน คือต้องรู้ว่าสภาพปกติของอวัยวะนั้นเป็นอย่างไรก่อน แล้วจึงรู้เรื่องพยาธิสภาพ ก็คือรู้เรื่องภาวะการเป็นโรค ซึ่งจะทราบถึงอาการ อาการแสดง และการตรวจทางห้องแลบ พูดง่ายๆ การที่จะรู้ว่าเป็นโรคไตหรือไม่ ก็ต้องรู้สภาพปกติ และหน้าที่ของไต รวมทั้งโรคไตต่างๆ เสียก่อน เมื่อไตเนี่ยมีอาการและการแสดงถึงความผิดปกติทั้งทางสภาพและหน้าที่ เมื่อประมวลต่างๆเข้าด้วยกันก็จะรู้ว่าเป็นโรคไต โรคไตเนี่ยเราแบ่งเป็นสาเหตุต่างๆได้นะคะ ถ้าเราดูกันแล้ว ข้อที่หนึ่ง แบ่งตามสาเหตุ เอ๊ะ โรคไตที่แบ่งตามสาเหตุมีโรคอะไรบ้างคะ ก็มีโรคไตที่เป็นมาแต่กำเนิด เช่น มีไตข้างเดียว หรือไตมีขนาดไม่เท่ากัน โรคไตเป็นถุงน้ำ ซึ่งเป็นกรรมพันธุ์ด้วย โรคไตที่เกิดจากการอักเสบ เช่น โรคของกลุ่มเลือดฝอยของไตอักเสบ โรคไตที่เกิดจากการติดเชื้อ เกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่เป็นส่วนใหญ่ เช่น กรวยไตอักเสบ ไตเป็นหนอง กระเพาะปัสสาวะอักเสบ โรคไตที่เกิดจากการอุดตัน เช่น จากนิ่ว ต่อมลูกหมากโต มะเร็งมดลูกไปกดท่อไต เนื้องอกของไตซึ่งมีได้หลายชนิด สอง แบ่งตามกายวิภาคของไต โรคของหลอดเลือดไต เช่น มีการตีบหรืออุดตันของหลอดเลือดไต โรคของกลุ่มเลือดฝอยของไต ซึ่งพบได้มากเกิดจากการอักเสบ ชนิดไม่ติดเชื้อ โรคของหลอดไต เช่น การตายของหลอดไต ภายหลังอาการช็อกหรือการได้รับสารพิษ เกิดภาวะไตวายแบบเฉียบพลัน หรือโรคของเนื้อไต เช่น แพ้ยาหรือได้รับสารพิษต่างๆ สาม ถ้าเราแบ่งตามต้นเหตุจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆได้แก่ ต้นเหตุจากภายในไตเอง ซึ่งอาจรู้หรือไม่รู้สาเหตุ ต้นเหตุจากภายนอกไต เช่น โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรค เอส แอล อี ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อในเรื่องของโรคไตค่ะ แล้วเราจะรู้ว่า อื้อหือ มันสุดยอดเลยนะคะ คราวนี้เรามาดูเลยนะคะ อาการและการแสดง และการตรวจทางห้องปฏิบัติการจะแตกต่างกันไปตามแต่ละชนิดและก็ระยะของโรค สิ่งตรวจพบอย่างหนึ่งอาจจะตรวจพบได้ในหลายๆโรค ไม่เฉพาะเจาะจงเช่น อาการบวม อาจเกิดจากโรคไต โรคตับ โรคหัวใจ โรคขาดสารอาหารโปรตีน จากความผิดปกติของฮอร์โมน หรือจากผลข้างเคียงของยาบางตัว แต่คนทั่วไปอาจรู้จักกันดีว่าอาการบวมเป็นอาการที่พบได้บ่อยในโรคไต ซึ่งก็เป็นจริง ถ้ามีลักษณะบ่งชี้ของโรคไตและแยกแยะโรคอื่นๆออกจากไปแล้ว ในขณะเดียวกันโรคอื่นๆอาจจะมีอาการและสิ่งตรวจพบได้หลายอย่าง ที่มีส่วนคล้ายกันเช่นโรค เอส แอล อี ซึ่งเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง อาจมีอาการแสดงออกตามระบบต่างๆ เช่นผิวหนัง เส้นผม ข้อไต หัวใจ ปอด และระบบเลือดเป็นต้น ดังนั้นการวินิจฉัยโรคไตจะใช้วิธีย้อนสอนกล่าวคือ จะเริ่มดูจากปัสสาวะก่อน เพราะไตเป็นตัวสร้างและขับถ่ายปัสสาวะ ดังนั้นปัสสาวะกับไตน่าจะมีความเกี่ยวข้องกัน สัมพันธ์กันนะคะ ที่สำคัญ ต้องก็มีขบวนการซักประวัติตรวจร่างกาย ตรวจเลือดปัสสาวะ เอ็กซเรย์ บางครั้งอาจจะต้องเจาะไต เอาเนื้อไตมาตรวจจึงจะทราบว่าเป็นโรคไต เหตุสงสัยว่าจะเป็นโรคไตพอจะสรุปได้ดังนี้นะคะ บางคนเขาก็จะมีอาการที่เรียกว่าปัสสาวะเป็นเลือด โดยปกติในน้ำปัสสาวะจะไม่มีเลือดหรือเม็ดเลือดออกมา อาจมีได้บ้างประมาณ สามถึงห้า ตัว เมื่อดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ขยายปานกลาง การมีเลือดออกในปัสสาวะถือเป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นโรคไต แต่ก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้ ปัสสาวะเป็นเลือด อาจเป็นเลือดสดๆ เลือดเป็นลิ่ม ปัสสาวะเป็นสีแดง สีน้ำล้างเนื้อ สีชาแก่ๆ หรือปัสสาวะเป็นสีเหลืองเข้มก็ได้ ในสตรีที่มีประจำเดือน ปัสสาวะอาจถูกปนไปด้วยประจำเดือนก็ได้นะคะ กลายเป็นว่ามีปัสสาวะเป็นเลือด โดยถือว่าเป็นปกติของโรคปัสสาวะทางเดินส่วนล่างเช่น กระเพาะปัสสาวะอักเสบ ต่อมลูกหมากโต ปัสสาวะมักจะเป็นเลือดสดๆ หรือเป็นลิ่มๆได้ ในโรคของเนื้อเยื่อไตหรือโตไตเอง การมีเลือดในปัสสาวะมักเป็นแบบสีน้ำล้างเนื้อสีชาแก่หรือสีเหลืองเข้ม ในผู้ชายจำเป็นต้องตรวจค้นหาสาเหตุของปัสสาวะเป็นเลือด แม้จะเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวก็ตาม แต่ในผู้หญิงน่าจะมีโอกาสกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้บ่อย อาจตรวจค้นหาสาเหตุได้ช้าหน่อย ในหลายๆกรณีแม้แต่การตรวจปัสสาวะตรวจเลือดเอ็กซเรย์อาจจะยังไม่สามารถบอกสาเหตุได้ จำเป็นต้องเจาะเอาเนื้อไตมาตรวจโดยพยาธิแพทย์ จึงจะทราบสาเหตุได้นะคะ หรือในบางครั้งกรณีที่ปัสสาวะเป็นฟอง คนปกติเวลาปัสสาวะอาจจะมีฟองขาวๆบ้าง แต่ถ้าในปัสสาวะมีไข่ขาวหรือโปรตีนออกมา จะทำให้ปัสสาวะมีฟองได้มาก เหมือนฟองสบู่ จำเป็นต้องตรวจปัสสาวะและเก็บปัสสาวะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อหาปริมาณโปรตีนในปัสสาวะ ผู้ป่วยที่มีไข่ขาวออกมาในปัสสาวะมาก ส่วนมากเป็นจากโรคหลอดเลือดฝอยของไตอักเสบจากไม่รู้สาเหตุ ทำให้ระดับโปรตีนในเลือดลดลงและเกิดอาการบวม รวมทั้งปริมาณคอเลสเตอรอลและไขมันในเลือดสูง ดูการหาตรวจโปรตีนนะคะในปัสสาวะด้วยตัวเอง การตรวจพบไข่ขาวมาในปัสสาวะในจำนวนไม่มาก อาจพบได้ในโรคอะไรคะ หัวใจวาย ความดันโลหิตสูง แต่การมีปัสสาวะเป็นเลือดพร้อมกับมีไข่ขาว โปรตีนออกมาในปัสสาวะพร้อมๆกัน เป็นข้อสันนิษฐานที่มีน้ำหนักมากว่าจะเป็นโรคไต ข้อที่สาม ปัสสาวะขุ่น อาจเกิดจากมีเม็ดเลือดแดง ปัสสาวะเป็นเลือด เม็ดเลือดขาวมีการอักเสบ มีเชื้อแบคทีเรีย แสดงว่ามีการติดเชื้อหรืออาจเกิดจากสิ่งที่ร่างกายขับออกจากไต แต่ละลายได้ไม่ดี เช่นพวกผลึกคริสตัลต่างๆ เป็นต้น ข้อที่สี่ การผิดปกติของการถ่ายปัสสาวะ เช่น การถ่ายปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะแสบ ปัสสาวะราด เบ่งปัสสาวะ อาการเหล่านี้ล้วนเป็นอาการผิดปกติของระบบทางเดินปัสสาวะ เช่น กระเพาะปัสสาวะ ต่อมลูกหมาก และท่อเดินปัสสาวะ ข้อที่ห้า การปวดท้องอย่างรุนแรง ร่วมกับการมีปัสสาวะเป็นเลือด ปัสสาวะขุ่น หรือการมีกรวดทราย แสดงว่าเป็นนิ่วในไตและทางเดินปัสสาวะ ข้อหก การปวดหลัง ในความหมายของคนทั่วไป การปวดหลังอาจไม่ใช่เฉพาะโรคไตนะคะ เพราะการปวดหลังบริเวณเอวมักเกิดจากโรคกระดูกและก็ข้อหรือกล้ามเนื้อ ในกรณีที่เป็นกรวยไตอักเสบจะมีอาการไข้หนาวสั่นและปวดหลัง บริเวณไตคือบริเวณสันหลังใต้ซี่โครงซี่สุดท้าย ข้อที่เจ็ด การมีก้อนบริเวณไตหรือบริเวณบั้นเอวทั้งสองข้าง อาจเป็นโรคไตเป็นถุงน้ำของการอุดตันของไตหรือเนื้องอกของไต เห็นไหมคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้พี่ปลาบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก คราวนี้เรามาดูเลยนะคะ อาการและการแสดงทั้งหมดที่กล่าวนี้จะเป็นอาการและการแสดงเฉพาะที่ ซึ่งได้แก่ไต ทางเดินปัสสาวะ และการขับถ่ายปัสสาวะ นอกจากนี้ยังมีกลุ่มอาการและอาการแสดงที่ชวนให้สงสัย หรือเป็นส่วนหนึ่งของอาการของโรคไต อาการแสดงทั่วไปได้แก่ อาการบวม เป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นโรคไตจะมีอาการบวมโดยเฉพาะการบวมที่บริเวณหนังตาในตอนเช้าหรือหน้าบวม ซึ่งถ้าเป็นมากจะมีอาการบวมทั่วตัว อาจเกิดได้ในโรคไตหลายชนิด แต่ที่พบได้บ่อย โรคไตอักเสบชนิดเนฟโรติกซินโดรม อย่างไรก็ตาม อาการบวมอาจเกิดได้จากโรคตับ โรคหัวใจ การขาดสารอาหาร ความผิดปกติเกี่ยวกับฮอร์โมน และการบวมชนิดที่เราไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งต้องใช้การซักประวัติตรวจร่างกาย และก็การตรวจทางห้องปฏิบัติการนะคะ ความดันโลหิตสูง เนื่องจากไตสร้างสารควบคุมความดันโลหิต ประกอบกับไตมีหน้าที่รักษาสมดุลของน้ำและเกลือแร่ อันนี้สำคัญมากๆเลย เพราะฉะนั้นความดันโลหิตสูงอาจเป็นโรคไตโดยตรงหรือในระยะไตวายมากๆ ความดันโลหิตสูงก็จะสูงได้ อย่างไรก็ตามสาเหตุของความดันโลหิตสูงนั้นมีมากมาย โรคไตเป็นเพียงสาเหตุหนึ่งเท่านั้น แต่ก็เป็นสาเหตุที่สามารถรักษาให้หายขาดได้ คราวนี้เรามาดูต่อเลยนะคะ อาการซีดหรือโลหิตจาง เช่นเดียวกับความดันโลหิตสูง สาเหตุของโลหิตจางมีได้หลายชนิด แต่สาเหตุที่เกี่ยวกับโรคไตก็คือโรคไตวายเรื้อรัง เนื่องจากปกติไตจะสร้างสารอิริโทรโปรตีติน เพื่อไปกระตุ้นให้ไขกระดูกสร้างเม็ดเลือดแดง เมื่อเกิดไตวายเรื้อรัง ไตจะไม่สามารถสร้างสารอิริโทรโปอีติน ไปกระตุ้นไขกระดูก ทำให้ซีดหรือโลหิตจาง มีอาการอ่อนเพลียเหนื่อยง่าย หน้ามืดเป็นลม พี่ปลาอยากจะบอกว่าถ้าอยากรู้ว่าตัวเองเป็นโรคไตหรือไม่นั้น ต้องไปพบแพทย์ ทำการซักประวัติตรวจร่างกายและตรวจทางห้องปฏิบัติการ เช่น ตรวจปัสสาวะ ตรวจเลือด เอ็กซเรย์ จึงจะพอบอกได้แน่นอนขึ้นว่าเป็นโรคไตหรือไม่ ถ้าหากพบแพทย์ท่านหนึ่งแล้วยังสงสัยอยู่ก็อาจจะไปตรวจที่เป็นแพทย์เฉพาะทางได้นะคะ เพื่อความมั่นใจ ถึงตอนนี้แล้ว พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นก่อนกำลังใจพี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปลากันนะคะ
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปลานะคะ